ข้าวหนึ่งกระปุกกับน้ำพริกนะคะ พี่ตู่กินด้วยกันไหม พี่โกศลกินด้วยกันไหมคะ นี่กินข้าวด้วยกัน มาถึงโต๊ะ นี่คือโต๊ะทำงานนะคะ ช่วงนี้ก็ทั้งกินทั้งทำงานอยู่ที่เดียวกันนะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่มีข้าว ข้าวก็ตอนเที่ยง ก็จะกินข้าว โต๊ะทำงานทั้งกินข้าวนะคะ ที่เดียวกัน ที่ทำงาน ที่กินข้าว ตั้งแต่เป็นโควิดมาเนาะเขาแยกให้กินโต๊ะใครโต๊ะมัน ทานข้าวด้วยกันนะคะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ อร่อย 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 ขอบคุณ8 ล้านดวงใจที่อยู่ด้วยกันนะคะ ใครมาแล้วก็ลงมาทักทายกันนะ ใครมาแล้วก็ลงมาทักทายกันนะคะ มาทักทายกันหน่อยเด้อ รู้จักกันก็ลงมาทักกันหน่อยเด้อ ใครมาแล้วก็ทำงานไปด้วย ทานข้าวไปด้วยนะคะ อันนี้อาหารเช้า เช้า เช้ากับเที่ยงเลยนะคะ เช้ากับเที่ยง พี่ตู่มาแล้ว มาเร็ว อาหารเช้ากับอาหารเที่ยง มันน่ากิน พี่นัทสวัสดีค่ะ พี่นัทสกลได้ยินเสียงน้องใช่ไหมคะ ไม่ใช่ปิดเสียงไว้แล้วคุยลืมเปิดเสียงนะ พี่นัททานข้าว ทานข้าวเช้า วันนี้น้องได้ปลาทอดมา ทอดปลานิลกับปลาทูมากินวันนี้ กับน้ำพริก กับน้ำพริกตาแดงแมงดา อยากกินปลา พี่นะทานข้าวเช้ายัง ทานข้าวเช้ายัง ตามสบายนะคะพี่ๆ ช่วงเช้า เป็นเวลาเร่งด่วนตามสบายได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่จอดอยู่ แล้วก็ขอบคุณพลังบวกที่อยู่ด้านบนนะคะ ใครมาก็ก่อนจะกลับก็กดหัวใจน้อยๆให้หน่อยเด้อ มาค่ะมา ทักทายกันหน่อย พลังบวกที่อยู่ด้านบน เรามาทักกันได้นะ เรามาคุยกับสะใภ้น่านได้นะคะ ข้าวเช้า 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 ปลานิลทอดแล้วก็ปลาทูข้าวเช้าค่ะ พี่หนูสวัสดีค่ะ พี่หนู ขอบคุณนะคะ พี่หนูขอบคุณค่ะ พี่หนูทานข้าวเช้าด้วยกัน พี่หนูทานข้าวเช้า